极北的风雪从未停歇。
เอาละครับ ก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโตวันนี้ก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะทุกคน ก็ดูเหมือนว่าจะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับ จักรพรรดิหิมะได้สวมมงกุฎที่ยอดเขา ที่แดนเหนือนะทุกคน ก็เรียกได้ว่า ในที่สุดเทพีหิมะก็ได้เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแต่ก็ตามที่ผมคาดกันไว้อะนะเพราะว่าช่วงที่ตัวละครอย่างทางย่านะมันมาประมาณช่วงต้นเดือนเนาะ ก็ เทพีหิมะก็มาในช่วงท้ายๆเดือนก็ตามที่คิดเอาไว้เลยเพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์จีนอะ หลังจากที่ทางย่ามานะก็คือเทพีหิมะก็มาต่อทันทีเลยเนาะ ก็เรียกได้ว่าตัวละครนี้เป็นตัวสายควบคุมที่ปัจจุบันยังจำเป็นที่จะต้องใช้อยู่ ก็เรียกได้ว่าทีมผมนี่เดี๋ยวขอดูหน่อยสิผมมี2ควบคุมหรือเปล่าวะ โอเคผมเองก็มี2ควบคุมเหมือนกันก็รู้สึกว่าน่าจะเอามาแทน อาอินนี่แหละนะสำหรับทีมของผมที่จะต้องเอามาใส่แทนนะ จริงๆจะเล่น3ควบคุมก็เกินไปหน่อยเนาะ <laughs> ถ้าเกิดจะเล่น3ควบคุมนี่ก็ต้องถอดเต่าออก แล้วก็ใส่เข้าไปแทน อ่ะปะก็เดี๋ยวเราไปสุ่มเทพีหิมะกันเลยแต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันเนาะเราก็แน่นอนนะว่าอย่าลืมมาซื้อ แพ็กลดราคากันด้วยซื้อไปเลยยังไงมันก็คุ้มอยู่ละ รับมารับมารับมา นี่เลยนี่เลย แต่จริงๆก็อยากจะสุ่ม
想看。
ให้มันได้หลายๆดาวอยู่นะ แต่นะผมมีตั๋วอยู่ประมาณ600ใบอ่ะก็พยายามเก็บเอาไว้ให้ตัวละครอย่างอันนี้ ปูกระบี่แล้วก็พี่ซานเพราะต่อไปก็จะเป็นปูกระบี่กับพี่ซานละ เอ้ยใช่หรือเปล่าวะน่าใช่แหละต่อจากเทพีหิมะก็น่าจะเป็นปูบีก่อน รู้สึกจะมาประมาณเดือนหน้ามั้งน่าจะประมาณสิ้นเดือนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะถ้าเกิดผมจำผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ หรือว่าก่อนเทพีหิมะใหม่จะเป็นตัวอื่นวะ เดี๋ยวขอดูสักครู่หนึ่งดูที่ไทม์ไลน์แป๊บหนึ่งก็ถูกละต่อจากเทพีหิมะก็จะเป็นปูกระบี่แล้วนะ ใครที่แบบว่าเตรียมเพชรเตรียมตั๋วกันเอาไว้ไม่เยอะมากๆก็ ระวังตัวกันเอาไว้ให้ดี อ่ะแน่นอนนะว่าการสุ่มก็เหมือนเดิมแล้วก็ step up ก็จะเป็น 30 60 90 จะได้เป็นที่สุ่มเมเดดาเนาะ150 ก็จะได้เป็นที่สุ่มจิตขึ้นมา 230 จะได้เป็นกระดูกส่วนขาของเทพีหิมะเนาะแล้วก็ 320 จะได้เป็นกระดูกส่วนอกของเทพีหิมะแล้วก็รางวัลอัพดาวเนาะก็คือ 4 ดาวได้เป็น 10 ใบเนาะแล้วก็ 5 ดาวได้เป็นที่อัพค่าความสัมพันธ์กับ 15 ใบ 1 ดาวจะได้เป็นตัวกาชา 25 ใบเนาะ2 ดาวก็จะได้เป็น 50 ใบ 3 ดาวก็น่าจะ 50 ใบเหมือนกัน 4 ดาวก็น่าจะ 50 ใบเหมือนกัน แล้วก็อันสุดท้ายเรียกได้ว่า โคตรน่าสนใจเลย 5 ดาวได้เป็นกระดูกส่วนอกฟิวชั่นของน้องปิงตี้เนาะแล้วก็ได้เป็น skin สีรุ้งของเทพีหิมะนั่นเองนะ skin แม่งโคตรสวยเลย จริงๆอยากได้อยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้าไม่ติดว่าตู้ต่อไปแม่งเป็นปูกระบี่แล้วก็นะกูอัดถล่มไปเรียบร้อยละ แน่นอนว่าอย่าลืมมารับไอ้นี้รายวันด้วย ก็ผมเองก็จะสุ่มเพียงแค่ 320 เท่านั้นเนาะ พยายามเอาให้ได้ 1 ตัวก็เพียงพอละ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ดองไปหาปูกระบี่ด้วยเลย แล้วก็เศษในตอนนี้ผมมีเศษอยู่เท่าไหร่เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ย ใช้ไปก็ค่อนข้างเยอะอ๋อมีอยู่ 400 เนาะ จริงๆเศษที่ใช้ทำปูบีต้องมีสักอย่างน้อยๆประมาณสัก 2,000 อะเพื่อที่จะเอาแบบดาวตันๆเลยนะ ก็โอเค เดี๋ยวเราสุ่มไปเลยก็แล้วกันนะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวตอนช่วงปูกระบี่มาก็จะมีเป็น พวกกระปุกออมทรงกระปุกออมสินตามมาด้วยนะ ตอนนี้ผมพยายามเก็บเพชรให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อยู่ ตอนนี้ก็คาดหวังว่าให้เทพีมะออกก่อน สุ่มไปแล้ว10 โล ต่อไปโลที่20โอเค โอ้ฟ้าล้วนว่ะ ต่อไปโลที่30ละ ยังไง เฮ้ย โอเค เฮ้ยฟ้าล้วน3รอบเลยเหรอ40มาไหม โอ้ย อ๋อโอเคยังได้ม่วง50เดี๋ยว90แล้วเราไปลุ้นข้างนอกกันก่อนโอเคสีทองมานอกรอบนี้ ได้เป็นตัวละครอย่างหมาลมนั่นเองนะ50ต่อไปก็60ไปแล้ว60ยังไง เฮ้ย โอเคเกลือเหมือนเดิม <laughs> ต่อไป70เฮ้ย อุ้ย2ทองเลยว่ะ รอบนี้ได้เป็น อ๋อเป็นหอกงูกับจุดชิงเนาะ60แล้วก็จะ เอ้ย70แล้วก็80โอเค ออกก่อนไม่ได้หรอเห็นพอเห็นมีตัวเยอะนี่จะเอาการันตีไม่ได้นะ90 โอเคสีทองนี่ออกบ่อยอยู่นะ ได้เป็นปักเป้าเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นข้างนอกกันก่อน ขอก้อนหนึ่งตัวได้ปะ ขอแบบสัก4ดาวก็เอาละ ช่วงนี้ยิ่งงกๆอยู่อยากจะได้ปูกระบี่ร่างอันนี้ ร่างไอ้สีดำๆอ่ะขอเทพีหิมะแล้วกันนะนั่นนะขอเทพีหิมะไปเลย
我会守护海神。
โอ้ยมังกรสมุทร นี่ของตัวนี้ นั่นนะเทพีหิมะไปเลย โอ้ยหมาลมไก่แท้ซะด้วย โอเคมันจะห้าไฟลุงเลยไหมฮะ บ้าจริง นี่ก็ของเก่าอะ ลุยต่อขอตัวนี้นะขอตัวนี้ขอตัวนี้ ลุย โอ้ยอ้วนไฟอันนี้ไก่แท้ซะด้วยวะ แต่ไก่แท้นี่เหมือนสกิปไม่ได้นะบ้าจริง ไม่เป็นไร ที่เหลือก็ รอลุ้นแล้วกันแต่ถ้าเกิน100ถ้าเกิน200ไปอ่ะอันนี้น่าจะโดนการันตีไปละ เฮ้ยถ้ารอบนี้การันตีรอบปู่กระบี่ขอออกก่อนนะบอกเลย อันนี้100อ่ะ110เฮ้ย โอเคได้มา1ทอง ปู่ใบเหรอ120ไปอ่ะพอเห็นตัวเยอะนิดนิดหน่อยหน่อยไม่ได้เลยโอ้โห จะกินเต็มอย่างเดียว โอ้โหเกินไปมุ้ย เท่าไหร่ละ130อ่ะ140 140แล้วนะใจเย็นนะออกก่อนได้มา ใบเดียวเดียวขอแค่ใบเดียวอ่ะโอ้โห140ก็150อ่ะ ออกก่อนไม่ได้เหรอ โอเคโอ้ยนึกว่าจะไม่ได้แล้วละ โอเคได้มาตัวหนึ่ง
西北的风雪从未停歇。
นี่ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ๊โอเค150เนาะ ก็เดี๋ยวดูของรางวัลอันนี้หน่อยสิอันนี้อะไรอ่ะยังเป็นกระดูก30,000อยู่อีกเหรอโอ้โหไม่เอาอ่ะกระดูก30,000กระดูก30,000ก็ bye bye เลยไปสุ่มต่อสุ่มต่อ จริงๆขออยากได้อีกสักตัวหนึ่งนะ เอามาสัก4ดาวอ่ะมันอย่างน้อยๆมันก็ยังพอเริ่มเอาไปใช้ได้อ่ะ4ดาวนะ โอเครอบนี้ออกเป็นทองเนาะเป็นปักเป้าอีกแล้ว โอ้แต่รอบนี้ได้ม่วงเยอะว่ะอ่ะ160ไปละต่อไป170จริงๆน่าจะสุ่มสบายๆได้แล้วนะ โอ้ทองออกบ่อยมากเลยอะ อุ้ยอันนี้ได้เป็นเชลเลนเซียเหรอ
我乃秩序的代行者，
โอ้ยนานๆทีได้เชลเลนเซียว่ะ
臣服于。
180มาไหม อุ้ยไม่ทองออกบ่อยจังเลยวะ โอเคแท้อ้วนไฟ180อันนี้190น่าจะไม่ออกน่าจะไม่ออกแล้วมั้งส่วนใหญ่มันน่าจะออกแต่เริ่มออกแต่ทองละ โอเค190แล้วก็200โอเค โอ้ไก่แท้ปูพิษ อ่ะ210หรือเป็นเพราะเราเอาปิงตี้มาเรียกวะรอบหน้าเดี๋ยวเอาลงมาเรียกปูวีดีกว่า <laughs> 220ไปเลย โอ้โหทองออกรัวออกรัวมากวันนี้ ได้เป็นปูกระดูกกับไก่แท้หัวและหน้าเนาะ230โอ้โหทองมันออกได้ออกดี ออกได้ออกดีแท้ว่ะ ไอ้ไก่แท้มาหงจิ้นอีกแล้ว อ่ะ240กลัวจะจำผิดไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวเสียเยอะนะเปลือง ไปเลย โอ้โห ทองทองมันออกได้ออกดียังวะไก่แท้ปลุกพิษอีกแล้ว250เริ่มละเริ่มไม่ออกละ260เฮ้ยโอเคว่ะได้มาแถมอีกตัวหนึ่งถือว่าโอเคโอเค
西北的风雪
นี่ ได้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้ว
从未停息。
อ่ะจริงๆได้4ดาวผมเองก็พอใจละอย่างน้อยก็ลดไปได้ต้อง10ใบเลย อ่ะเดี๋ยวไปอัพก่อนเดี๋ยวไปอัพก่อน คือได้มาต้องรีบเอาไปอัพเลย
想让我臣服于你，那就向我证明你的实力。西北的风雪
มา
从未停息。
นี่เห็นไหมเอาปิงตี้มาเรียกนะเอาเพื่อนเขามาเรียก แล้วก็รับมาก่อนเลย อย่างน้อย10ใบผมก็เอาอะ ช่วงนี้งกหนักมาก อ่ะก็เท่าไหร่ละอ่ะ260เนาะอ่ะเนี่ย270ไปเลย270 ถือว่าดวงดีอยู่นะวันนี้ได้สีทองบ่อยมากเลย รอบหน้านี่กูเกลือหนักแน่280โอเคทองมาต่อ มังกรสมุทรเนาะ ต่อไป290แล้วก็300มา20ใบสุดท้ายละ โอ้ยังได้ทองแถมมาให้อีกตอนท้ายเหรอ ไก่แท้หูอูสินะ มา320ครบละ พอ ที่เหลือดองต่อ โหยังจะแถมทองให้อยู่อีกรอบนี้ทองออกบ่อยออกบ่อยมากๆเลยอะ กูเริ่มเสียวๆรอบหน้าละ ตั๋วเราเหลือประมาณ290เนาะก็เดี๋ยวน่าจะได้ดองไปสุ่มปูบีอีก แต่ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะสำหรับตอนดองไปสุ่มปูบีเนาะ แน่นอนนะว่าอย่าลืมนะก่อนสุ่มก็เอาตัวละครอย่าง ปิงตี้มาเรียกเสียตี้ด้วยเพราะว่าเอาเพื่อนนางมาเรียกนะเหมือนตอนที่ เทียนเมิ่งมันมาหลอกปิงตี้ก็คือเอาเสียงตีปีหิมะมาหลอกอันนี้เราก็แบบเอาปิงตี้มาเรียกเพื่อน เรียกเพื่อนๆโอเคเราได้มาแล้วเราก็เอามาแปลงร่างเลย เนี่ยโคตรสวยโคตรสวย ก็ โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจ้านี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ